ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา ดูแนวทางนะครับ ลูกค้า ส่งเครื่องมาปลดล็อก หน้าจอนะครับ แต่ไม่อยากให้ข้อมูลในเครื่องหายนะครับ อยากจะได้รูปภาพแล้วก็วิดีโอในเครื่องนะครับผม เครื่องนี้ที่มือผมบังไว้นี้เป็นที่อยู่ผู้ส่งนะครับโอเค เราจะมาดูแชทกันก่อนครับ ลูกค้าก็ได้ทำการทักมาประมาณนี้นะครับ ขอที่อยู่ ส่งเครื่อง ขอที่อยู่ที่จะส่งเครื่องไปกู้รูปภาพและวิดีโอหน่อยครับนะครับ เขาได้ทำการโทรมาสอบถามผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนส่งเครื่องมา แล้วก็ทักมาที่อยู่นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นรูปเครื่องนะครับ ที่เขา แพ็คแล้วก็ส่งมา อาการคือหน้าจอปลดล็อกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ขออนุญาตเก็บกล่องเลย ถ้าปลดแบบ ล้างเครื่องที่ไหนก็ปลดได้นะครับ แต่ถ้าจะปลดแบบข้อมูลไม่หายก็เราลองสอบถามหลายๆร้านดูนะครับ ผมก็รับทำอยู่หลายรุ่นอยู่นะครับ อุ้ย มันเป็นรูปคนนะครับผม อ่ะ โอเค อันนี้มันเป็นรูปคนรูปผู้หญิงนะครับ แต่ คนที่ส่งมาเป็นผู้ชายนะครับ ตามจริงอ่ะ การปลดล็อกรหัสหน้าจอผมก็อยากให้เจ้าของเครื่องที่จะการปลดล็อกรหัสหน้าจอที่จะให้ข้อมูลในเครื่องอยู่ครบครับ ผมก็อยากให้ คนที่ส่งปลดล็อกมาครับ แบบว่า เล่าจุดประสงค์ที่ต้องการข้อมูลในเครื่องด้วยนะครับ บางทีมันไม่ใช่เครื่องของเจ้าตัวจริงๆเลยครับ ถ้าส่งมาปลดล็อกอ่ะ มันจะแบบว่าเข้าไปสู่ข้อมูลอีกเครื่องหนึ่งได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบนั้นเราจะไม่ทำนะครับ ถ้าเป็นเราก็ จะไม่ทำแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าในกรณีแบบว่าเจ้าของเครื่องเสียเป็นญาติ แล้วก็อยากปลดล็อกเพื่อเข้าไปเอารูปภาพอะไรประมาณนี้ได้นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ส่วนมากนะครับ ที่เจอจะเป็นเครื่อง ของแบบว่า เป็นเครื่องของสามีภรรยานะครับ แล้วเขาอยากเข้าเครื่องของสามีนะครับ แบบนั้นเขาก็เคยส่งมาปลดล็อกเพื่อจะเอารูปภาพนะครับ แบบนั้นผมก็ช่วยได้นะ แต่ในบางเคสในบางกรณีที่ช่วยไม่ได้คือ ไม่ใช่เครื่องของตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่เครื่องของญาตินะครับ แต่อยากปลดล็อกเพื่อข้อมูลไม่หายนะ แบบนั้นเราช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่แบบ ในเครือญาติพี่น้องแล้วจะเอามาทำนะครับ เพราะถ้าเราเข้าไปดู ในเครื่องได้บางทีในเครื่องที่เราปลดล็อก เข้าไปอยู่ครับอาจจะมีอะไรสำคัญมากกว่าที่เราคิดนะครับ โอเค อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ ที่ผมบังอย่างนี้คือมันเป็นหน้าครับผู้หญิงหน้าลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น vivo นะครับ เป็น Android สูงแล้วนะครับ เป็น Android น่าจะ Android 10 11 แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะมาดูแนวทางการปลดกันเลยครับ ผมก็จะปิดเครื่องลงก่อนนะครับ ถ้าท่านไหนอยากได้แบบรูปภาพอยู่ครบก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับ แต่ขอทราบจุดประสงค์ที่จะปลดเข้าไปนะครับ ว่าเพื่ออะไรนะครับ แต่ส่วนมากที่เจอจะเป็นแบบว่า ญาติเสียนะครับ เจ้าของเครื่องเสียแล้วก็อยากจะปลดล็อกเพื่อเอารูปภาพนะครับ เพราะว่ารูปภาพนะครับ มันเป็นความทรงจำที่ไม่สามารถ ย้อนกลับคืนไปได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันครับ นี่ผมก็จะปลดให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ เครื่องเพิ่งมาถึงแล้วก็งานพวกนี้นะครับ จะทำไม่นานนะครับ จะส่งกลับในวันเดียว ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะครับ บางเครื่องก็จะใช้เวลาหน่อยในการ กู้นะครับ มัน ขึ้นอยู่กับรุ่นยากรุ่นง่ายนะครับ โอเค แนวทางการปลดนะครับ ถ้าเป็นสายงานช่างนะครับ ตัวนี้เราจะ ดูดนะครับเฟิร์มแวร์ออกมานะครับ เพื่อทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งแล้วก็ยัดกลับเข้าไปใหม่นะครับ โอเคเอาใหม่ ถอดเคสออกก่อนครับ ไม่ถนัด วิ่งแล้วนะครับ สักครู่ครับ ผมลืมใส่บูส ผมก็รับทำอยู่หลายรุ่นอยู่นะครับ ไม่ได้ทำแต่ vivo นะครับ รุ่นอื่นก็รับนะ ส่วนมากจะเป็น Android นะครับ ที่สามารถทำรูปภาพอยู่ครบได้ รูปภาพวิดีโอนะครับ ไฟล์เอกสาร บางส่วน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้าเครื่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารูปภาพจะยังอยู่ครบไหม เดี๋ยวผม ถอดถาดซิมบอกให้ดูก่อนนะครับ ว่าในเครื่องไม่มี memory card หรือว่าอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่เกี่ยวนะครับ ถ้ารูปคุณมีอยู่ในเมมก็คือไม่ต้องมาปลดวิธีนี้นะครับ คุณก็ ถอดเมมไปใส่เครื่องอื่น รูปมันก็อยู่ในเมมคุณนะครับ แต่ ในเคสนี้นะเครื่องไม่มี memory card นะครับ เขาบันทึกรูปภายในตัวเครื่องนะครับ ต้องปลดแบบข้อมูลไม่หายนะครับ แต่ผมจะให้ดูก่อนว่า มันเป็น Android 11 นะครับเวอร์ชันนี้ เป็น OS 11 นะครับ คือ หา แนวทางการปลด ยากพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวนะ มันดู OS Android 11 มันจะดู OS ตรงนี้ การจัดการระบบนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์บางอีมี่ไว้หน่อยอีมี่อยู่บรรทัดไหน อีมี่อยู่บรรทัดนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น Android 11 ตัวนี้นะครับ Android 11 เรามาดูกันนะครับว่ารูปจะยังอยู่ครบไหม อะไรมาบังหน้าจอเขาหน่อย นี่นะครับ รูปอยู่ครบนะ สังเกตดูนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เลื่อนให้ดูทุกมุมนะครับ รูปวิดีโอจะอยู่ครบนะครับ ตรงนี้ เราจะไปดูในตัวจัดการไฟล์ก็ได้นะครับ ถ้าล้างแบบธรรมดานะครับ ถ้าลูกค้าสั่งล้างแบบธรรมดานะ มันก็เป็น basic อยู่แล้วนะครับ อันนั้นที่ไหนก็ทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่ารูปภาพมีอยู่ 1,000 กว่ารูปเลยนะครับ รูปภาพในเครื่อง 1,372 รูป วิดีโอเกือบ 400 วิดีโอนะครับ โอ้ทำไมวิดีโอเขาเยอะจัง แล้วก็เสียงอีกหนึ่งเสียง ไฟล์เอกสาร 6 ไฟล์นะครับ APK 1 ไฟล์ .zip 1 นะครับ ประมาณนี้ ปลดแบบ รูปภาพข้อมูลไม่หายนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจอยากจะปลดนะครับ ลองทักมาได้นะครับ ผมก็รับทำหลายรุ่นนะ ไม่ได้ทำแค่ vivo นะครับ นี้เดี๋ยวเราก็จะติดต่อเจ้าของแล้วก็ส่งกลับเลยนะครับ ผมจะไม่ดูหรือว่าไม่ยุ่งกับข้อมูลลูกค้านะครับ แต่ถามว่า แบบบางทีเราปลดไปแล้วก็เคยเห็นแบบอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่เราก็ ไม่แบบพูดข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ผมไม่เอาข้อมูลลูกค้าไปทำแบบมั่วเมียอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราก็โทรหาลูกค้านะครับ เดี๋ยวถัดไปก่อน ถ้าท่านไหนจะมาปลดแบบข้อมูลไม่หายก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับนะครับผม เดี๋ยวทักหาลูกค้าก่อน ฮัลโหลครับพี่ <coughs> พี่ครับ เครื่องที่พี่ส่งมาทำนะปลดได้แล้วนะครับ รูปภาพอยู่ในครบ แต่พี่ผมแบบถามคร่าวๆเลยว่าพี่อยากได้รูปภาพข้างในมันเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็รูปถ่ายกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ เคสหลังเป็นไงเป็นรูปใช่ครับใช่
คริสตี้
ครับ
เอาให้ดูนะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่รูปใช่
ครบนะพี่
ใช่ครับใช่
เพราะผมต้องถาม
อยู่ครบ
ครับ เพราะผมต้องถามข้อมูลเบื้องต้นไงพี่เผื่อแบบว่า มันแบบว่าไม่ใช่เครื่องตัวเองบางทีเนาะ
ครับ แล้ววิดีโออยู่ด้วยใช่ไหม
ดูครับวิดีโอเกือบ400วิดีโอเลยพี่ ยังไม่ได้ครับ เป็น Android 11 ด้วยตัวนี้
แล้วทีนี้รหัสเข้านี่คือยังไงไม่ได้ล็อกใช่ไหมหรือว่าเข้าได้เลย
ล็อกพี่
ยังไม่ได้ตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ ทีนี้เครื่องพี่อ่ะมันล็อกรายเดือนมาด้วยนะ มันเป็นเครื่องติดโปรครับ
ล็อก ใช่ใช่ครับเป็นซื้อโปรโมชั่นมา
ใช่ครับ มันติดของ Operator นี้นะครับ TH
ทู
ใช่ครับ ใช่
คือยังไงครับเนี่ย
ก็คือ พี่จะทำแค่นี้ใช่ไหมครับ ทำแค่เอารูปภาพอย่างเดียวแล้วก็ส่งกลับไปเลย
อ่าแล้วมันติดอันนี้ติดล็อกนั่นคืออะไรครับ
อันที่พี่ติดล็อกต่อก็คือติดล็อกรายเดือนหรือว่าติดโปรถ้าพี่มีการค้างยอดรายเดือนหรือว่าไม่จ่ายค่าเน็ตเขาครับ เครื่องมันก็จะสั่งล็อกอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ล็อกรหัสหน้าจอ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
แต่ในบางเคสลูกค้าก็ใช้เครื่องรายเดือนต่อเราก็ปลดออกแค่รหัส ก็สามารถ
ครับ
จ่ายค่าเน็ตอะไรปกติครับ ตัวนี้
ครับ
ใช่พี่ เดี๋ยวผมจะส่งกลับวันนี้แหละ ส่งกลับแฟลช
อ่าครับ เดี๋ยวขอเลขที่อะไรพวกนี้
ได้ครับพี่
เดี๋ยวโอนไปให้ครับ
ได้ครับ